น่าจะมาตามหาคนนะ
เฮ้ยลุงรู้ได้ไงอ่ะ
ข้ารู้
เอ้า แล้วลุงเป็นใครเนี่ย
ข้าเป็นคนแถวนี้แหละ แต่ข้าไปฝึกวิชามาเพิ่งกลับมา
เอ้า
อืม แล้วเอง รู้จักคนชื่อมูเซอร์ไหมวะ ฮะ
อ๋อสวัสดีครับผมฟลุ๊ค Jungle ทู นะครับ ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปตามหาคนหายนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมไปตามหาตามหานะทุกคน ก็ไม่เจอนะ ไปเจอกับอาจารย์ดำนะทุกคนก็คืออาจารย์ของคิงนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยเจอกับท่านเลยนะครับทุกคนก็เจอเป็นครั้งแรกนะ โหถ้าผมเนี่ย รอดไม่ได้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยจบเลยนะครับทุกคน แต่ดีนะที่ผมเนี่ยเอาตัวรอดมาได้นะ คิงบอกผมว่าอาจารย์คิงเนี่ยก็ตึงมือ เลยนะครับ ถือว่าโชคดีมากเลยนะทุกคนที่ผมเนี่ยรอดมาได้นะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปตามหาคนหายอีกแล้วนะครับทุกคน ก็ยังเหลืออีกสามคนนะ ที่ยังหาไม่เจอนะครับทุกคน ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะครับทุกคน ก็ไม่ได้เอาเพื่อนมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งพักดื่มน้ำนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับ เดินตามหาคนหายต่อนะทุกคน ถ้าเจอ ก็ถ้าเจอเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ดีนะครับทุกคน ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับ แต่ถ้าเขา ไม่มีชีวิตแล้วนะ ก็ต้องทำใจ นะครับทุกคน แต่ลุงเขาเนี่ยทำใจเอาไว้แล้วนะครับทุกคน ก็ผมเนี่ยได้บอกกับลุงไว้แล้วนะครับ ผมก็จะช่วยเต็มที่นะครับทุกคน นะครับทุกคน แล้วผมเนี่ยก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับก็ไปรอดูนะว่าผมเนี่ยจะเจอกับคนหายหรือเปล่า ครับทุกคน ผมเนี่ยคิดไว้ว่าเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าพวกเขาเนี่ย หนีกันคนละทิศคนละทางเลยนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าใครเนี่ยไปทางไหนนะทุกคน ผมเนี่ยก็จะ เดินตาม ตามหาดูนะทุกคน เพื่อจะเจอ พวกเขานะครับ เหมือนฝนเนี่ย กำลังจะตกนะทุกคน ท้องฟ้าเนี่ยมืดแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยยัง ไม่กลับนะทุกคนก็จะขอ เดินหาดูก่อนนะ ตั้งแต่เข้าป่ามาผมก็ยัง ไม่ได้ ยินเสียงอะไรผิดปกติเลยนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะครับ อืม ก็ ที่ผมมาเนี่ย เป็นโซนเดียวกับที่ผมเนี่ย เจอเพื่อนๆเขาเลยนะครับทุกคน แต่ว่า ไม่ใช่จุดเดิมนะครับ ก็ กระเถิบมา ไม่มากนะทุกคน ป่าเนี่ย ค่อนข้างหนาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้าไม่เจอก็ผมเนี่ยค่อยมาดูวันหลังนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงตัวอะไรนะทุกคน เสียงคล้ายหมาเลยนะครับ บางทีอาจจะเป็น นายพรานก็ได้นะทุกคน เพราะในป่าอย่างเงี้ย มันไม่มีหมาหรอกนะครับทุกคน ก็นายพรานเนี่ยอาจจะ เข้าป่ามาแล้วเอาหมามาด้วยนะครับทุกคน ก็ผมได้ยินเสียงคนคุยกันนะครับ ผมว่า น่าจะใช่นะทุกคน เหมือนเขาเนี่ยจะมากัน สองคนนะครับ ผมเนี่ยจะไม่เดินไปทางนั้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่า เขาเนี่ยเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูนะครับทุกคน ผมจะไม่เดิน ไปทางนั้น ทุกคนดูป่านะครับ โซนนี้เนี่ย รกแล้วก็หนามากเลยนะครับทุกคน แต่ ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เวลาผมเจออะไรเนี่ย มันก็หลบได้นะครับ เหมือนนายพรานเนี่ย น่าจะเป็นนายพรานนะทุกคน เหมือนเขาเนี่ยจะเดินไปไกลแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ย
ใครครับ
เอ็งเป็นใครวะ เออ
อ๋อผม เป็นชาวบ้านครับ
เอางั้นเหรอ
แล้วลุงเนี่ยเป็นใครเนี่ย
ข้าก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แล้วเอ็งมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ฮะ
ผมผมเนี่ยต้องถามลุงนะ ผมเนี่ยมา เดินอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วครับผมมาหาของป่าครับลุง
โอ้ ข้าว่าไม่ใช่นะ ข้าว่าเอ็งเนี่ย น่าจะมาตามหาคนนะ
เฮ้ยลุงรู้ได้ไงอ่ะ
ข้ารู้
แล้วลุงเป็นใครเนี่ย
ข้าเป็นคนแถวนี้แหละ แต่ข้าไปฝึกวิชามาเพิ่งกลับมา
เอา
อืม แล้วเอ็ง รู้จักคนชื่อมูเซอร์ไหมวะ ฮะ
อ๋อ มูเซอร์เหรอครับ
เออรู้จักชื่อมันไหม รู้จักมันเปล่า
เขาเนี่ยเป็นอาจารย์ผมเองครับ
ฮะ ใช่หรือ
ใช่ครับ
เป็นอาจารย์ของเอง
อย่าบอกนะลุงว่าลุงเนี่ยคือศัตรูผมเนี่ย
ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่ศัตรูพวกเองหรือไอ้มูเซอร์ทั้งนั้นแหละ ข้าเนี่ย คือเพื่อนเก่าของมันที่เคยฝึกวิชากันมานานก่อน มีอาจารย์คนเดียวกัน
เอา
แต่ข้าเนี่ย ออกจากสำนักนั้นน่ะ แล้วไปฝึกอีกที่หนึ่งเพิ่งจะกลับมาป่านี้นี่แหละก็เลยเข้ามาหามัน แต่เองเป็นลูกศิษย์มันเหรอ
ผมเนี่ย ใช่ครับ
งั้นเองก็ต้องรู้ดิว่าที่อยู่มันอยู่ไหน
ผมรู้ครับ
อืม แล้วมันอยู่ไหนวะตอนเนี้ย ฮะ
อ๋อเขาเนี่ยอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งครับทุกอีกฝั่งหนึ่งครับลุง
โอ้ยอยู่ไกลจังวะ มาวันนี้ก็เดินทั้งวันแล้วไม่เจอมันสักที มาเจอเองเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ผมก็คิดว่าลุงเนี่ยเป็นศัตรูนะ
ไม่ใช่ศัตรูหรอกข้าก็เพิ่งเข้ามา
อ๋อ อ๋อลุง
ในป่าแห่งนี้ก็เพิ่งฝึกวิชามาเสร็จ
อ๋อลุงเนี่ยลุงชื่ออะไรครับ
ข้าชื่อเยอะ
ชื่ออะไรนะ
เยอะ
เยอ
เออ
อ๋อ ลุงเยอเหรอครับ
ใช่
เยอนี่ แปลว่าอะไรลุง
เยอะ แปลว่าปลา
อ๋อ เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินเลยนะชื่อมัน
เออแต่เรียกเยอะดีกว่า เรียกปลาเนี่ยมันดูหน่อมแนม ข้าไม่ชอบ
อ๋อ แค่
เยอะก็คล้ายๆไอ้เซอร์นั่นแหละข้าเรียกไอ้มูเซอร์ว่าเซอร์
อ๋อก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็เรียกลุงว่าเยอใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อโอเคนะ
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว ก็ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ที่ข้าย้ายไปฝึกวิชาที่อื่น
อ๋อ
วันนี้คิดถึงมันก็เลยกลับเข้ามาในป่านี้กะว่าจะเจอมัน แต่ไม่เจอใครเลยมาเจอเองเนี่ย แต่โชคดีนะที่เจอ เองเนี่ยเป็นลูกศิษย์มันพอดี โอ้ยคิดถึงมันฉิบหายเลย เป็นไงบ้างมันเป็นคนดีไหม
อ๋อเขาเนี่ยเป็นคนดีมากเลยครับอาจารย์ผมเนี่ย
อืม
ช่วยเหลือคนทุกคนเลยนะที่เข้ามาในป่าแล้วแบบ แบบ มีปัญหาอะไรอะ
อืม
ลุง
แล้วมันเป็นคนดีไหมวะฮะ
เขาเป็นคนดีมากเลยครับ
โอ้
ก็ผมเนี่ย จะไปหาเขาที่ไรนะผมต้องเจอกับอื้อหือ แต่ว่าถ้าลุงอยากไปเนี่ยผมพาไปหาได้นะครับ
เอ้ยอยากไปอยู่นะตอนนี้แต่แม่งมันใกล้จะมืดแล้วอะสิ
ใช่ลุง
เดี๋ยวจะไปยังไงล่ะ เอ็งว่างไหมล่ะหรือว่าเอ็งจะกลับก่อน อืม
วันนี้ผมไม่ตั้งใจจะไปหาอาจารย์หรอกนะผมมาตามหาคนหายอะลุง
อืม ได้ งั้นเอาอย่างนี้นะเอ็งชื่ออะไร
อ๋อผมชื่อฟลุ๊คครับ
ชื่อฟุกเออ
ใช่
งั้นไอ้เรื่องหาคนเนี่ยไอ้ คนนั้นเนี่ยมันเป็นรูปร่างยังไง บอกข้ามาหน่อยสิ
อ๋อผมจะเล่าให้ลุงฟังนะ
อืม
ตอนแรกเขาอะมาหาของป่ากันห้าคนครับลุงแล้ว
อืม
เขาเนี่ยโดน โจร กลุ่มหนึ่งอะโดนจับไปอะ
อืม
ผมก็ไปเจอกับเพื่อนเขาที่วิ่งหนีมาเออแล้วเขาบอกเพื่อนเขาเนี่ยโดนจับอีก สี่คนอ่ะผมก็ตามหาผมเจอสองคนแต่ว่าอีกสามคนเนี่ยผมยังไม่เจอครับ
อืม ได้เป็นผู้ชายหมดเลยใช่ไหม
แต่ ใช่ครับเป็นผู้ชายหมดเลยครับ
อืม ได้ได้ งั้นเอาอย่างนี้ เอ็ง พาข้าไปหาไอ้มูเซอร์ แล้วเอ็งเข้าป่าเนี่ยเดี๋ยวข้าจะคอยติดตามเอ็งช่วยเอ็งหาอีกแรงหนึ่งเอาไหม
โอ๊ย ถ้าได้ก็
เอาอย่างนี้ไหม
ดีมากเลยครับลุงผมเนี่ยรู้สึก
เออ
โชคดีมากเลยครับ
แต่วันเนี้ยข้าก็อยากเห็นไอ้มูเซอร์นะ แต่ ข้าว่าเอ็งน่าจะไม่ว่างหรอกแล้วก็ดูสภาพอากาศแล้วมันน่าจะมืด ไว้พรุ่งนี้ เอ็ง มาหาข้าละกัน
อ๋อ ได้ครับลุง
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เออ
แล้วลุงเนี่ยได้กินอะไรมายังเนี่ยผมก็ไม่ได้
เอ้ยเรื่องกินเนี่ยข้ากินมาหมดแล้วกินอิ่มแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยแล้วเอ็งล่ะกินอะไรมายัง
อ๋อผมกินมาเรียบร้อยแล้วครับ
เออ เดี๋ยว เอ็งจะไปไหนต่อเนี่ยฮะ
ผมว่ามันมืดแล้วอ่ะดิท่านผมว่า
อืม
ผมจะไม่ไปต่อแล้วผมผมจะเดินทางกลับแล้วครับท่าน
อ๋อ
ลุงเสลุงเยอะ
เออ ป่าแห่งนี้นี่อันตรายมากข้าจับจิตสัมผัสได้ มีไอ้พวกโจร พวกหมอผีพวกผีปีศาจเยอะแยะไปหมด แต่เอ็งเนี่ยข้าว่าไอ้มูเซอร์น่าจะให้ของดีกับเอ็งมา ใช่ไหม
อ๋อผมได้ของดีจากท่านอาจารย์มูเซอร์หลายอย่างเลยครับ
อืม แล้วดูทรงเนี่ยน่าจะมีวิชาหายตัวด้วยนะ
โอ๊ย ท่านรู้ด้วยเหรอครับ
เฮ้ยข้าดูคนไม่ง่ายไม่ผิดหรอกคนเลวข้าจะไม่พูดเยอะข้าจะฆ่ามันเลย
อุ๊ย
แต่ถ้าเป็นคนดีเนี่ยข้าก็จะคุยเล่นๆคุยไปคุยมาจนสนิทกัน
อ๋อ
แต่เองเนี่ย ข้ารู้เลยว่ามีศิษย์ ศิษย์ที่มีครูที่มีอาจารย์
อ๋อ ครับ
อืม
ผมเนี่ย ก็ ไม่ใช่คนดีขนาดนั้นหรอกนะท่านแต่ว่าผมก็ช่วยเหลือคนนะ
เองน่ะช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะข้ารู้
ใช่ครับเพราะ
ข้าดูคนไม่ผิดหรอกไอ้มูเซอร์นี่ก็ดีได้ลูกศิษย์ดีๆคอยช่วยคนอื่น อ่า แล้วเองจะกลับหรือยัง
ผมว่าผม จะขอตัวกลับก่อนนะครับท่าน
เออ
ลุงลุงเยอใช่ไหมครับ
ใช่ข้าชื่อเยอะ
ชื่อลุงก็จะเรียกยากหน่อยนะ
เออเรียกข้าเยอะก็ได้เดี๋ยวข่าว ข่าวว่าเรารู้จักกันดีกว่าเนี่ย
เดี๋ยวผมก็คงจะเรียกชินนะ
แต่ดูเองก่อนว่าเองจะนับถือข้าเป็นอาจารย์หรือเปล่า
อ๋อผม ผมเนี่ยนับถือลุงที่คอยเชื่อเหรอช่วยช่วยเหลือผมเนี่ยผมนับถือเป็นอาจารย์ผมหมดเลยนะครับ
อืม เรื่องนั้นเราค่อยว่ากันเจอข้าก็เรียกลุงเยอะก่อนก็ได้ นะ
ครับโอครับลุงเยอ
อ่า งั้นเดี๋ยวข้าจะเดินทางกลับก่อนนะเว้ย
โอ้ยครับ
เองก็เดินทางปลอดภัยมันใกล้จะมืดแล้ว พวกโจรพวกผี พวกผีปีศาจเนี่ยมันเยอะ เข้าใจไหม
ครับลุง
แต่วิชาที่ติดตัวเองเนี่ยก็ช่วยเองได้เยอะแหละ
ครับ
เออถ้างั้นเดี๋ยวข้าจะกลับก่อนละกัน
ครับ
อ่ะ
ครับลุง
ไว้เจอกันเว้ยหนุ่มพวกนี้
ครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยเข้ามาหาลุงนะครับ
ได้เลยเจอกันเว้ยไอ้หนุ่มไอ้ฟุกถึงฟุกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับลุง
เออจำชื่อได้เลยเว้ย
ครับลุง
เจอกันเจอกัน
ลุงสวัสดีครับ
เออเจอกันไอ้หนุ่ม
ครับผม
เดินทางปลอดภัย
ก็ผมเนี่ยโชคดีมากเลยนะครับทุกคน ได้มาเจอกับลุงเยอะนะ ก็ผมเนี่ยไม่เคยได้ยินเลยนะครับทุกคน ว่าท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยมีเพื่อนชื่อว่าเยอะด้วยนะครับ โอ้เป็นศิษย์สำนักเดียวกันนะทุกคนโอ้มีอาจารย์เป็นคนเดียวกันนะครับ ว่าเนี่ยเขาก็น่าจะ เขาเนี่ยเขาเนี่ยบอกเองเลยนะครับทุกคนว่าเขาเนี่ยจะพาผม ตามหาคนหายนะครับแล้วเขาจะเวลาผมเข้าป่าเนี่ยเขาก็จะคอย อยู่ข้างๆผมนะ คอยช่วยผมอีกแรงหนึ่งครับ ก็ผมเนี่ยรู้สึกโชคดีมากเลยครับที่ มีเพื่อนร่วมทางแล้วนะครับทุกคนเวลาผมเข้าป่านะครับ ก็ได้ลุงเยอะเนี่ย รู้สึกว่า โห ผมคุยกับเขาเสร็จเนี่ยคนผมเนี่ยลุกเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นไรนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาหาลุงนะแล้วผมเนี่ยจะซื้อขนมมาให้ลุงด้วยนะครับก็ซื้อขนมกับน้ำกับกาแฟมานะครับก็งบก็มีไม่มากนะครับทุกคนก็ผมจะพอผมจะซื้อเท่าที่ผมพอมีนะครับครับทุกคนเดี๋ยวเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับครับทุกคนสวัสดีครับ